ผมไม่เคยโกงแม้แต่บาทเดียว มา น่าเชื่อถือนะ อยู่บ้านหลวงในค่ายทหาร ใช้น้ำใช้ไฟฟรี ไม่ได้โกงสักบาทเลยนะ ไม่ได้โกงสักบาทเลย นะ อยู่ในค่ายทหาร ไม่ได้โกงเลยไม่ได้โกงสักบาท นะฮะ แล้วก็ ยึดอำนาจ เอาอำนาจของคนอื่นไปนี่นะ อำนาจของประชาชนทั้งประเทศไปไว้คนเดียวนี่นะ ไม่ได้โกงสักบาทเลยอ่ะ โอ้โหน่าเชื่อถือ เฮ้ยคนดี นะ คนดีคนดีเขาเป็นแบบนี้นะ ไม่ได้โกงเลยไม่เคยโกงเลยนะ ตั้งสวสองร้อยห้าสิบคน ให้ไปเลือกนายกรัฐมนตรี แล้วตนเองก็ไปเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี แล้วสวสองร้อยห้าสิบคนนั้น ก็เลือกตนเองทั้งสองร้อยห้าสิบเสียง ไม่ได้โกงสักบาทเลยอ่ะ ไม่ได้โกงผมโกงที่ไหนผมเป็นคนดีผมทำผิดอะไร เฮ้ยผมมาทำความดีเสียสละนะ ผมอยู่ไม่นานหรอก อยู่มาแปดปีแล้ว ยังไปถามชาวบ้านว่า เฮ้ย ผมอยู่ยังไม่ครบแปดปีนะ ผมอยู่ต่อได้ไม่ได้โกงสักบาทเลยไม่ได้โกงโกงที่ไหนไม่ได้โกง ผมไม่ได้อยากเป็นหรอกนายกดิผมไม่ได้อยากเป็นเลยโอ้โห นึกว่าผมอยากเป็นนักหนาเลยไม่เลยผมไม่ได้อยากเป็นเลย นะ ผมตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรีมาผมไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะ ผมไม่ได้โกง บาทเดียวก็ไม่เคยโกง เข้าใจไหมประชาชนเข้าใจไหมผมทำงาน ทำงานตลอด นะประชาชนทุกลำบากผมลำบากกว่าเยอะ นอนร้องไห้ทุกคืน เห็นประชาชนลำบาก น้ำท่วม โอ้โห ทำไมมันจะไม่ท่วมฝนมันตกฝนมันตกน้ำก็ต้องท่วม นะฮะผมทำงานขยันมากเลยดิ ผมเป็นคนดีนะรู้ไหม ผมไม่เคยโกง บาทเดียวก็ไม่เคยโกงเชื่อผมสิ สมัยหน้าเลือกผมอีกนะ ผมจะเข้าไปเป็นคนดี ที่ไม่เคยโกง และจะพาประเทศชาตินั้น ให้เจริญลงเจริญลงเจริญลง ไม่เชื่อเลือกผมสิ ผมเป็นคนดีไม่ได้โกงสักบาทแม้แต่บาทเดียวไม่เคยโกง